บอยมาแล้ว ตำอย่างนี้ตำซั่วตำมั่วทะเลเทศจวบ คุณน่ะโบยพี่น้องเอ้ยเลือดสะเม็นแตนเลยคุณน่ะ ขอขวดก่อน เสียงขวดโคกอ่ะ เสียงขวดโคกระเบิดเถิดเทิงเลยโบย เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเป็นตะแสบบ่พี่น้องพุ่นน่ะโบยเลือดสะเม็นแตนเลย มีมีแห้วพร้อมได้เห็นบ่แห้วที่เป็นแก่นขาวๆเห็นบ่บ่นี่แห้วแห้วแล้วก็ปลาหมึก แล้วก็โอ้หลายอย่างอยู่นั่นมีหอยพร้อมหอยเชอรี่ หอยเชอรี่บ้านเฮาไหมจ้ะหอยโข่งหอยขมบ้านเฮาล่ะ มาเบิ่งบัดที่นี่โอ้บ่แม่นมาเบิ่งมากินบัดที่นี่เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องสุขุสุคนหิมะมากินกับยายชมพู่อันนี้ก็เป็นพีชปั่น พีชปั่นรู้จักว่าพีชปั่นที่ยายชมพู่ขึ้นต้นไม้มันอ่ะเก็บมาแล้วไปไปแบบไปตัดกิ่งมันไม้มันแทงตาเอาตาแดงเปิงลึงคือจังตำบักฮุงนี่เห็นบ่เลิศสะแมนแตนเลยหิมะบัดที่นี่มันลุยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าขอไอ้ก็สบายดีอยู่บ่เลิศสะแมนแตนเลยก่อนอื่น ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนนะจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ยายชมพู่ตา คุณน่ะเห็นบ่หน่วยแดงๆ หน่วยตาแดงบ่ทันได้เศร้าอยู่แดงแห้งอืม เลือดสะเม็นแตนคือเก่าน่ะบ่เจ็บอยู่ของอดเอาเท่าแล้ว <laughs> กินยาแก้ปวดเอาพ่อใหญ่พาไปหาหมอมันนี่ปิดตามือหนึ่งกินยานอนทั้งมือเมิดมือเมิดคืนน้ำกับว่าอาบพี่น้องเอ้ยนอนแบบเหม็นๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยย่านแบบว่าน้ำมันเข่าตาอืมก็เลยบ่อาบน้ำเลยสะเม็นแตนเลยมาเมื่อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอืม เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปเมื่อวานก็กินยานอนเมิดมือเลยแบบว่ามันแบบว่ามันเจ็บไหมจ้ะมันเจ็บมันปวดมันดูกับตาเนาะวันนี้มื้อนี้ก็บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยปวดแล้วแต่ว่ามันกระแดงพุ่นน่ะเห็นบ่ มันกระแดงอยู่ข้างในมันมันแบบว่ามันขวนใหญ่ทอแขนนี่ดึงมาปึ๊บโอ้ยมาโดนเบ้าตามันแม่นแท้แม่นว่าไปซื้อเลขคือบ่แม่นบ่พี่น้องสุขุสุคนมาบัดนี้กินมาทีนี้ลุยเชียเจ้านี้แต่พี่น้องสุขุสุคน ไปลืมโซ่ตะหมูฮูบ่ ขอบคุณแฟนครับสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้ยายชมพู่บ่เลือดสะเม็นแตนเลย ขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณอีหลีอีหลอเห็นมากินตำหมูฮูน้ำกันบัดทีนี้มาเดี๋ยวพากันเอิ้นยากหลาย อากาศร้อนมื้อนี้อากาศสามสิบสี่องศาเส้นละเสียดพุ่นตาเห็นมองเห็นบ่ แดงปึงลึงเลย หมอว่าบ่โดนตาดำบ่โดนตาดำเป็นโดนตาดำตาบอดแล้วเพราะมันไม่อันใหญ่ที่ข่อยท้ายพวกเจ้าเบิ่งแม่ดึงมาแม่ตัดตัดเราดึงย่านมันตกไปทั้งบ้านน้องแฝกเลยดึงลงมาซะเลยอืมดีดแท้ตาเจ้าของบัดที่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นเดียนเห็นดาวเกียบตกต้นไม้พ่อใหญ่กับบ่อยู่บ้านลักเห็ดอืมลักเห็ดพ่อใหญ่บ่ให้ขึ้นได้ลักเห็ดลืนความเล่าไง บัดนี้พ่อใหญ่กลับมาบ้านพ่อใหญ่ด่าเลยบัดที่นี่อืมด่าแล้วก็พาเมียไปหาหมอเดือดสแมนแตนเลย อืม ครับ ผักเส้นมุกแต่แป๊บนึง เอาเอาอยู่นี่ตัวนี้ อืมเผ็ด แซ่บ เผ็ดอืมมันแซ่บ มันกินกัน นี่มันหักอันนี้เนี่ยก่อนพักเสร็จซื้ออยู่ร้านน้ำไผ่ อืม ซื้ออยู่ร้านน้ำไผ่ อันที่มือนั่นน่ะที่ว่าไปฉลองกัน น้องเป็นไทยนั่นน่ะน้องไทยได้งานใหม่ ได้เป็นผู้จัดการผู้จัดการอืมเป็นผู้จัดการอัน ร้านซูชิไหมเพิ่นมีหลายสาขาได้ร้านซูชิอ่ะอืม เพิ่นมีหลายสาขา น้องไทยเฮ็ดสองสาขาเป็นผู้จัดการสองสาขา เลือกสรรกันนะ ไปอ่ะ ให้ไปกินก๋วยเตี๋ยว ด้วนสปริงเวล น้ำหมดแอน พอดีหมองร้านน้ำไฟเพิ่นมีหมองจอดรถบ้านพอดีก็ไปจอดหมองหันก็เลยแวะร้านน้ำไผ่ ได้ผักเกษตรมาอืม ได้ผักเกษตรอ่อนมามา รสเหมือนกันไหม แซ่บ ว่าตำหุงเผ็ดคักเผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลีเหรอ บางสี ปลาหมึกกับตัวบักไงปลาหมึกดาว อืม ผักอย่างบ่หูนี่ ผักฝรั่ง จับน้อง ยำก่อนยำก่อนไม่หอดหอยอืม นี่ยังไงนะ นี่เป็นแฮว อันนี้ก็เป็นนั่นสตอแล้วแหละนี่เป็นแฮว ตำใส่แฮวพร้อม เพื่อนให้น้องใจเห็นงานสองสาขา เป็นผู้จัดการ สองสาขาเลยบอกว่าเลยสมัยจากลูกยายชมพู่เลย ต้องใช้มัก มักเฮ็ดงาน พอเพิ่นถามว่าเอาเฮ็ดสองสาขาบ่เมียบ่ บ่เป็นหยัง สู้ได้สีทนได้น้องไทยว่าสมัยก่อนพ่อใหญ่ว่าให้ฟังว่า พ่อใหญ่เฮ็ดนั่น ผู้จัดการธนาคารเพิ่นเฮ็ดสองสาขา อืมเฮ็ดไปพร้อมกันสองสาขาแล้วก็แล่นไปสาขานั่นแล้วก็แล่นไปสาขานี่เมียเกียบตายพ่อใหญ่ว่าเมียเมียอืม หมายถึงเพิ่นเฮ็ดงานอืมเป็นผู้จัดการธนาคารอืม เฮ็ดทีเดียวสองสาขาแล้วก็แล่นไปคุมงานสาขานี่แล้วก็แล่นไปคุมงานสาขานั่น ลงไทยกับสิคือกัน ลงไทยแบบว่า เพิ่นหนักเพิ่นสู้งานเพิ่นดิ้นแนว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 น่ะคือแม่อืมสู้งานอืม เรื่องสมันตังนะ อืมใส่ไปหน่อย ถ้าต่อ กินตดเหม็นๆอืม อืม เลิศงอบอกเขีย เขียลายมังกร ว่ามันลายพญานาคเลยลายมังกร ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเพราะเห็นสาวจันนั่งซึมลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสงลายมังกร อืมอ่อน พอเฒ่าคือยังพูดนี่อ่อน อืม อืมเลย สำคัญนะ อืม ครับ นี่เป็นพีชปัน พีชพี่เก็บมาจากต้น พีชปลอดสารพิษ เก็บมาจากต้น ไม่ได้พ่นยาไม่ได้อหย่างเลย มันขึ้นของมันเอง หน่วยมันอ่ะไปของมันเองได้กินทุกปีหลายครับ อืม ได้แต่ไม่ตัน แซ่บ นี่เส้นกาเขียนมาดา ใน YouTube